นี่เลยครับเชลซีกับแผน full เปิดโหม่งเฮ้อ นี่เลยครับฟูลเชลซีกับแผนเปิดโหม่งที่ดีที่สุดในประเทศสโลวาเกีย ว้าว ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใกล้ครบ 2,000 sub และช่วยกันหน่อยเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเนาะพบกันได้ทุกวันในไลฟ์สตรีมสดที่ช่อง YouTube ของผม ทุกวัน 3 ทุ่มตรงเป็นต้นไปเจอกันครับสวัสดีวัยรุ่นชาว FIFA Online 4 ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแผนนี่นะครับเชลซีแผนเชลซีเนี่ยคือเป็นแผนที่ผมอยากทำมาค่อนข้างนานแหละที่อยากทำมาเพราะว่าอยากเล่นตัวตอเลสตัวนี้เพราะผมอะดูถูกมันไปเยอะเว้ยเมื่อ patch เก่าเนาะพอมันปรับ patch ใหม่มาผมว่ามันเหมือนตอนแรก patch เก่ามัน nerf แต่ว่า patch ใหม่มันดูโอเคขึ้นนะก็เลยแบบอยากลองเล่นดูก็เลยมาจบที่เชลซีนะครับแผนนี้มันจะเป็นหน้า 3นะก็คือตอเลสกุลิตแล้วก็โคนะกลาง ลุก1แล้วก็กลางรับ2หลัง4ก็คือ4 2 1 3นะเจ้าตัวสไตล์ของแผนนี้นะคือการเปิดโหม่งซะส่วนใหญ่นะคือผมไม่ได้ตั้งใจเปิดโหม่งหรอกแต่ว่าเชลซีอ่ะมันมีฟีเจอร์ที่ได้ก็คือเปิดโหม่งนะควบคุมบอลอะไรเงี้ย ผมก็คิดว่าเชลซีถ้ามันไม่เปิดโหม่งจะให้มันไปทำอะไรวะจะให้มันแทงทะลุช่องบ่อยๆอะไรอย่างงี้มันก็ดูไม่ได้ปะก็เลยเลือกเป็นหน้า3นะโดยเอาพวกกุลิตหรือว่าแลมพาร์ดหรือว่าโคเนี่ยมาเปิดโหม่งนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามารีวิวนักเตะทีละตัวเลยนะคือผมต้องบอกก่อนนะว่าทีมผมอ่ะมันประมาณ 300,000 ล้านใช่ปะแต่ว่าเพื่อนๆที่เอาไปใช้อาจจะไม่ต้องตัวประมาณนี้ก็ได้นะครับโดยผมจะแบ่งนักเตะอยู่3ประเภทคือ1คือต้องมี2คือควรมี3คือเปลี่ยนได้ต้องมีคือแบบควรที่จะมีในทีมเชลซีอะสำหรับผมนะในความคิดผมนะแบบเป็นตัวที่แบบเล่นดีแล้วก็ค่อนข้างเหมาะกับแผนนี้นะ2คือนักเตะที่ควรมีนะควรมีในที่นี้ผมหมายถึงว่าถ้ามีอ่ะผมว่ามันทำให้ทีมมันเล่นโอเคขึ้นเล่นง่ายขึ้นประมาณนี้ส่วนอันสุดท้ายคือเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ในที่นี้คือแบบไม่จำเป็นต้องเป็นตัวนี้ก็ได้อาจจะเป็นตัวอื่นที่แบบถ้าเพื่อนๆงบไม่ถึงหรือว่าแบบอยากเล่นตัวอื่นอะไรเงี้ยเล่นได้นะครับก็ประมาณนี้อ่ะมาเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยเฟอร์นันโด ตอเรส XI นะโอ้โห XI โคตรแก่เฟอร์นันโด ตอเรสไอคอนนะครับปีนี้ผมบอกเลยว่าจุดเด่นของมันคือความเร็วนะคือตอเรสเนี่ยโดนดูถูกหลายรอบว่าแบบไม่ค่อยเร็วหรือว่ายิงไม่ค่อยคมอะไรเงี้ยแต่ผมว่าผมลองเอามาเล่นจริงๆแล้วใน patch นี้นะมันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะแล้วส่วนตัวนะผมชอบสไตล์การเล่นของตอเรสมากกว่าเชฟเชนโก้นะถึงเชฟเชนโก้มันจะดูโหดกว่ามันโหดกว่าจริงๆแหละราคาก็ตอนนี้อยู่ประมาณสักแสนเกือบแสนนะเกือบแสน M ก็ประมาณนี้โค้ดที่ผมใส่ก็คือ เขาเรียกว่าไงแทรกซึมนะเข้าปะทะแทรกซึมก็โอเคที่ผมไปใส่ first touch เพราะผมลองใส่แล้วมันไม่ค่อย work ก็เลยใส่โค้ดตัวนี้ปีนี้เฟอร์นันโด ตอเรสผมยกให้เป็นนักเตะที่สามารถเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้ในที่นี้อาจจะเปลี่ยนเป็นถ้าเป็นหน้าเป้าอาจจะเป็นเชฟเชนโก้ได้เชฟเชนโก้ปีที่ผมแนะนำนะคือปี LN นะครับ stat จะเริ่มต้นที่108นะแล้วมันค่อนข้างเหมาะกับแผนนี้เลยก็คือนิสัยของมันก็คือมี power header นะมันจะโหม่งได้ดี มากๆ แล้วก็ความเร็วอะไรก็โอเค สามารถเปลี่ยนเป็นเชฟเชนโก้หรือว่าถ้าหน้าเป้าเชลซีอาจจะเป็นเวอร์เนอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ลองไปเล่นกันดูนะ เปลี่ยนได้ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องตอเลสแบบผมเนาะโอเค ตัวถัดไปปีกซ้าย ไอ้ปีกซ้ายเนี่ยกุลิตคือตอนแรกผมค่อนข้างคาดหวังกับกุลิตเลยนะ ว่ามันจะเป็นนักเตะที่แบบเล่นแล้วมันโอเค แต่ส่วนตัวผมอะลองเล่นแล้วมันไม่ค่อยโอเคเลย แต่ว่ามันโอเคในระดับหนึ่งแต่ว่าความคาดหวังของผมกับนักเตะตัวเนี้ยมันสูงกว่าที่มันเอามาเล่นจริงเรียกว่ากุลิตปีนี้จุดเด่นๆเลยก็คือเปิดบอลได้มีความเร็ว แต่เล่นจริงแล้วมันดูแบบช้าไปหน่อยมันจะสไตล์แบบฟิโก้นะ แต่จุดเด่นๆที่แบบเล่นในเกมแบบแล้วเด่นเลยนะ คือเข้าปะทะตัดบอลแบบเวลาเขาสวนมาเร็วมันตัดบอลดีมากตัวนี้ไปเล่นได้ เจ้ากุลิตตัวนี้ผมขอให้มันเป็นนักเตะที่ควรมีแล้วกันนะ มีสักตัวหนึ่งก็โอเคนะ แต่ราคาค่อนข้างแพง อาจจะเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นก็ได้ประมาณนี้ ตัวถัดไปนะคือโคตัวนี้เลย ผมว่าโคอ่ะเป็นนักเตะแบบมีความเร็วเว้ย แล้วก็เล่นจริงอ่ะโอเคเลยนะ ดีมาก ตัวนี้ผมให้เป็นนักเตะที่ต้องมีแล้วกัน ผมจับตัวนี้แล้วมันแบบดูเลี้ยงบอลคล่อง มันดูแบบความเร็วก็มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจบสกอร์มันอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ผมว่าแบบค่อนข้างคล่องตัวนะ ที่ผมเลือกเชลซี Ambassador มา เพราะว่าปีนี้มันก็ดูโอเคละแบบแล้วก็ราคาไม่แพงมากนะ ราคาประมาณ 20,000 M ของมันต้องมีอ่ะถ้าเล่นเชลซีเนาะก็ต้องเล่นโคอ่ะประมาณนี้ ส่วนตัวถัดไปแฟรงค์แลมพาร์ดเนาะปีไอคอนแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าผมค่อนข้างมีทัศนคติที่ค่อนข้างแย่กับตัวนี้เลยคือมันช้า คือมันเป็นกองกลางที่มันอืดมาก แต่ว่าสิ่งที่แลกกลับมาคือพลังการยิงจบสกอร์ ยืนตำแหน่งยิงไกล คือมีทุกอย่าง ส่งก็ดี มี swerve ด้วย จุดสำคัญของตัวเนี้ยคือ swerve เว้ย swerve มันคือนิสัยที่จะทำให้เราส่งบอลได้ดีขึ้น มันสามารถแทงบอลไปให้มันเล่นต่อได้ง่ายขึ้น ซึ่งพอมาจับจริงๆแล้วอ่ะ ตอนแรกผมถ้าใน footage ที่เพื่อนๆเห็นมันอาจจะเป็น BTB นะ แต่ว่าแบบราคามันแบบพอๆกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยจัดไอคอนมาเลย พอลองเล่นจริงๆแล้วอ่ะมันโอเคเลยนะ คือแบบเรียกว่าถ้าตาไหนแฟรงค์แลมพาร์ดหัวตกอ่ะมันทำให้แบบการเล่นของผมมันดูแบบ drop ลงมาเลยอ่ะเรียกว่าเป็นตัวเชื่อมบอลที่ดีในแดนกลางของเราสู่หน้าประตูของคู่ต่อสู้อ่ะค่อนข้างโอเคเลย ผมยกให้ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องมีแล้วกันนะ ถ้าอยากเปลี่ยนเป็น The Boy ตัวนี้ได้นะ 21 TY นะ เปลี่ยนได้เพราะมี swerve เหมือนกัน ผมแนะนำว่า CAM ของแผนนี้ควรมี swerve มันจะช่วยให้เล่นง่ายขึ้นมากจริงๆเลยนะ ลองไปสังเกตดูดีๆนะ ถ้ามันมี swerve อะมันจะเล่นง่ายจริงๆ ประมาณนี้ ส่วนตัวถัดไปเป็นกองเต้นะ 21 บวกปี 21 บวก 8 คือตัวเนี้ยตอนแรกผม ไม่ได้ใช้เลยเว้ยคือผมไปใช้ไอ้เปอร์ตีแทนนะแต่ว่าตัวเนี้ยคือเปิดได้มาก็เลยลองมาใช้ดูกองเต้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นนักเตะที่แบบแม่งทำตัวเหมือนกองกลางอะจะพูดยังไงดีอะคือมันมาอยู่ LDM ก็จริงนะแต่ว่าแบบไม่รู้ดิมันวิ่งเร็วมันคล่องตัวมันส่งโอเคส่งไกลโยนบอลไกลอะไรเงี้ยก็โอเคหมดเลยแต่สำหรับเพื่อนๆที่งบน้อยนะผมแนะนำเปอร์ตีเลยเปอร์ตีแม่งเล่นโคตรดีผมว่ามันเป็นตัวที่ควรมีในเชลซีอย่างมากอะไม่ว่าคุณจะจัดแผนไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณควรมีเปอร์ตีในการเล่นเชลซีเว้ย มันเล่นดีแบบเล่นดีเกินพลัง stat ของมันอะตัดบอลดีอะไรทุกอย่างดีเลยถ้าเพื่อนๆงบไม่ถึงมาเล่นตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,000M เองนะตัวเนี้ยเล่นดีมากแทนกองเต้ได้กองเต้เรียกว่าเป็นนักเตะที่เปลี่ยนได้แล้วกันเนาะอาจจะไม่ต้องเป็นแพงขนาดนี้เป็นเปอร์ตีเล่นดีเหมือนกันเลยเปอร์ตีเผลอๆอาจจะดีกว่าด้วยในบางจังหวะนะต่อไปมาถึงบัลลักเลยเป็นนักเตะที่ควรมีต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนเลยที่มันควรมีเพราะว่าเล่นจริงแล้วโหคือแบบจะพูดยังไงเดี๋ยวมันเล่นดีมากอะดีเกิน stat ของมันไปอีกไกลเลยอะคือบัลลักอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นปีนี้ก็ได้นะปีนี้มันจะอยู่ที่ 13,000 อาจจะเป็นปีอื่นก็ได้แต่ผมแนะนำนะใช้ปีนี้ดีกว่าเล่นจริงคือแบบ work อะการยิงไกลได้หลายลูกมากตัดบอลได้หลายลูกมากควรมีนะตัวนี้ควรมีอย่างยิ่งแนะนำเลยต่อไปแบ็คขวาผมใช้เป็นเจมนะเจมปีนี้ผมเปิดได้เหมือนกันตัวนี้คือโคตรเถื่อนอะเรียกว่าไม่จำเป็นต้องใช้บวก5ก็ได้สักบวก3บวก4อะไรเงี้ยโอเคเลยเว้ยคือมันเถื่อนมากคือตัวนี้ควรมีนะสำหรับผมคือจังหวะเล่นจริงแล้วตอนขาบุกอะมันจะมาอยู่แถวนี้เลยเว้ยแล้วมันจะช่วยแบบส่งบอลให้ตัวนี้ส่งบอลให้ตัวนี้หรือโยนบอลมาให้ตัวนี้ก็ได้บางทีมันวิ่งมาริมเส้นตรงนี้เว้ยแล้วมันเปิดบอลให้ตอเลสมงหรือว่าให้เชฟมงนะดีเลยตัวนี้ควรมีส่วนตัวถัดไปนะตัวนี้ควรมีอยู่แล้วเล่นเชลซีไม่มีเทียโก้ซิลวาได้ไงวะแล้วปีนี้ราคาไม่แพงด้วยประมาณ 10,000M นิดๆนะโอเคเลยความเร็วส่งสั้น หรือว่าจะเป็นส่งไกลก็โอเคนะสไตล์คล้ายๆเล่นคล้ายๆเจมเลยข้อดีของมันผมว่ามันตัดบอลดีเหมือนกันในกรอบเขตโทษนี่คือแบบตัดบอลได้หมดเลยแต่ว่าอย่าไปกดแบบเข้าปะทะตอนกรอบเขตโทษนะเพราะว่ามันค่อนข้างเข้าปะทะดุเลยอาจจะโดนลูกโทษได้นะระวังด้วยถ้าเอาไปเล่นตัวนี้ควรมีต่อไปโคนะสำหรับเจ้าโคตัวนี้ผมว่าเป็นนักเตะที่แบบเล่นจริงแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้โคก็ได้นะ อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ที่แบบคุณชอบ สำหรับตัวนี้เล่นจริงแล้ว feel แบบมีแต่ความเร็วอะพอเล่นแล้วความเร็วมันโอเคแต่ว่าตัดบอลอะไรมันก็แบบกลางๆอะนะเฉยๆแต่มันก็แบบเป็นตัวหลักในเชลซีใช่ป่ะผมก็เลยลองหยิบมาเล่นนะแต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนผมแนะนำตัวนี้โรดิเกอร์ เอาสักบวก5ราคามันจะอยู่ที่ 10,000M นะตัวนี้โอเคเลยเข้าปะทะโอเคนะถ้าใครอยากเปลี่ยนลองมาเล่นตัวนี้ได้นะครับต่อไปส่วนโกนะโกนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะเว้ย คือไอ้แมนดี้ตัวเนี้ยมันเหนียวแบบคือโคตรเหนียวอะคือหลายคนเจอแล้วแบบหงุดหงิดแน่นอนอะมันเหนียวแบบบอกไม่ถูกอะคือราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรเลยนะคือ 500M เองลองไปใช้ดูได้นะตัวเนี้ยควรมีมากๆเลยหลายคนอาจจะบอกว่ากูตัวเป็นแบบโกที่ดีอะไรเงี้ยแต่ผมว่าสำหรับผมนะลองเล่นกูตัวแล้วมันดูแบบลีลายึกยักอะไรยังไงก็ไม่รู้อะแมนดี้อาจจะดีกว่า ลองไปเล่นกันดูเหนียวมากการันตีจากคนในไลฟ์สดของผมได้ทุกคนเลยคนที่มาเล่นด้วยคือแบบรู้เลยว่าแมนดี้เหนียวมากแล้ว color team ของเชลซีก็คือจะเป็น over บวก3เนาะแล้วก็ควบคุมบอลบวก3แล้วก็เปิดบอลบวก3เนาะไอค่าเปิดบอลนี่แหละมันจะช่วยให้เราแบบเป็นเชลซีที่เปิดโหม่งได้ดีคือสู้ทีมแบบที่มูลค่ามากกว่าเราได้แบบสูสีเลยอะเพราะว่าเราเปิดโหม่งเอาส่วนแผนที่ผมใช้ก็ประมาณนี้เลยนะครับความเร็วจะอยู่ที่90เนาะที่ผมเลือก90อะเพราะว่าแบบไม่รู้ผมชอบสไตล์ที่มันเล่นเร็วหน่อยนะแล้วรู้สึกว่าเล่นเร็วแล้วแบบนักเตะไอ้3ตัวหน้ามันค่อนข้างหาช่องดีก็เลยลองตั้งแบบนี้ดูลองไปปรับใช้กันดูได้นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยนะมาที่จังหวะนี้บัลลักไหลให้เชฟเชนโก้เข้าไปแล้วยังไงยิง low shot สวยๆครับลูกนี้คือผมว่าเชฟเชนโก้มันโหดมากเลยนะถ้าใครงบน้อยไปเชฟเชนโก้ได้ จังหวะนี้เอสเซียนไหลมาให้กุลิตกุลิตหลุดเดี่ยวมาแล้วกุลิตยิงไม่แบ่งเพื่อนเลยโอ้โห โคตรคมเสือป่าไปทีจังหวะนี้แฟรงค์แลมพาร์ดมาข้างๆเปิดบอลมาให้ตรงกลางมีเชฟเชนโก้โม่งก็ไปแล้วดิเชฟเชนโก้โม่งดีนะมากเลยนะ จริงการันตีเลย จังหวะนี้แลมพาร์ดเปิดมุมนะ เปิดมาให้บัลลักโขกเน้นๆเข้าไปดิ คือมันเปิดโหม่งโอเคเลยนะแผนนี้จริงๆลองไปใช้ดูนะ มาถึงจังหวะนี้เปิดตีเปิดข้างมากุลิตโหม่งโขกเน้นๆจริงมันเปิดโหม่งดีอะไม่รู้จะพูดไงดีจังหวะนี้ไหลมาให้กุลิตอยู่ข้างๆกุลิตเปิดเชฟเชนโก้โหม่งโขกเต็มใบครับเปลี่ยนทางด้วย จริงโขกดีโหม่งดี จังหวะนี้โค ไหลมาให้กุลิต กุลิตเห็นตอเลสเติมแล้ววิ่งมาแล้วตอเลสตอเลสยังไงครับ low shot ไปสวยๆนะลูกนี้ง่ายๆเลยกินนิ่มๆพอ จังหวะนี้เอสเซียนแย่งบอลมาได้แลมพาร์ดมองแล้วแลมพาร์ดมองแล้วส่งยังไงดี แลมพาร์ดไหลให้เวอร์เนอร์เวอร์เนอร์ต่อให้กุลิตกุลิตส่งให้เวอร์เนอร์เวอร์เนอร์ไหลมากุลิตคืนแล้วยิงลูกนี้ คมจริง จังหวะนี้ตอเลสหลุดมาแล้วตอเลสเปิดให้ฮาวาสมงไปดิ คือตอเลสก็เปิดได้นะมันเปิดได้ทุกตัวเลยแผนเนี้ยจริง ผมว่าแผนนี้มันอยู่ที่จังหวะการเปิดมากกว่านะถ้าเปิดดีมันก็เป็นประตูได้โอเคเลยจังหวะนี้ตอเลสเปิดมาอีกแล้วอ่ะชีเวลก็มงไปอีกลูกนึงไง มันอยู่ที่การเปิดจริงๆนะจังหวะการเปิดอะสำคัญมาก จังหวะนี้แลมพาร์ดเติมมาที่ปีกขวาแล้ว เปิดมาชีเวลอยู่โขกเปลี่ยนทางไปทีดิ เห็นไหมมันหม่งง่ายๆเลย อย่างจังหวะนี้นะกุลิตยังไงกุลิตยังไงกุลิตเห็นเพื่อนแล้วเปิดมาเดโกมงนะ บอลอยู่ที่เอเซียนบัลลักส่งให้เอเซียงเอเซียงลองยิงลูกนี้เต็มประตูไปดิเอเซียนก็เล่นดีนะถ้าใคร เบื่อกองเต้หรืออะไรอย่างงี้เล่นเอเซียนได้จังหวะนี้แลมพาร์ดดูเพื่อนแลมพาร์ดดูเพื่อนเพื่อนเติมแล้วชีเวลมงเปลี่ยนทางไปดิเห็นไหมจริงมันอยู่ที่จังหวะการเปิดนะแผนนี้จังหวะการเปิดเท่านั้นเลย เดโกให้บัลลักบัลลักไหลให้ตอเรสนะตอเรสไหลให้กุลิตกุลิตไปคนเดียวไม่แบ่งใครแล้วซัดลูกนี้ไปดิ เอาจริงมันก็ยิงดีมันยิงดีนะ กุลิตอะ โอเคจังหวะนี้เดโกไหลให้ชีเวลนะชีเวลมอง เพื่อนละ ชีเวลมองเพื่อนละชีเวลไหลยาวๆให้เชฟเชงโก้นะดูจังหวะนี้เชฟเชงโก้เปิดเองเลยเชฟเชงโก้เปิดแลมพาร์ดมงเข้าไปดิมันอยู่ที่จังหวะการเปิด ฮาวาสไหลให้เดโกนะ เดโกไปเองเลย เดโกไปเองเห็นเพื่อนแล้วมองเพื่อนแล้วเปิดเชฟเชงโก้ สัตว์ลูกนี้แบบเข้มๆจังหวะนี้เอสเซียนไหลให้ชีเวลชีเวลให้กุลิต ฮาวาสชีเวลลองยิงลูกนี้โอ้โหโคตรคม ชีเวลก็ยิงดีเหมือนกันนะ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ดูไฮไลท์กันไปเนาะก็แผนนี้นะผมทำมาก็คือแบบเพื่อมาเปิดโหม่งโดยเฉพาะเลยนะคือส่วนใหญ่อะไม่รู้ดิผมส่วนตัวที่ผมทำแผนนี้ขึ้นมาผมคิดว่าผมอยากให้เชลซีที่ผมทำเองหรือว่าเชลซีของผมเนี่ยอยากให้มันเป็นแผนที่มันเปิดโหม่ง ก็เลยทำแผนนี้ขึ้นมาหน้า3ไอตัวนี้กับตัวนี้นะมันจะช่วยให้เราเปิดโหม่งไปหาตัวนี้ได้ค่อนข้างโอเคเลยแลมพาร์ดก็จะเป็นตัวเชื่อมบอลระหว่างหลังแดนของเรากับแดนหน้าของคู่ต่อสู้นะเป็นตัวเชื่อมที่ดีเลยส่วน2ตัวนี้นะก็จะช่วยตัดบอลที่แบบมาถึงแดนกลางของเรานะประมาณนี้นะครับข้อดีของแผนนี้เลยผมคิดว่ามันสวนกลับโอเคแล้วก็เปิดโหม่งดีถึงดีมากเลยนะลองไปใช้กันดูนะครับส่วนข้อเสียผมต้องบอกเลยว่าข้อเสียของแผนนี้มันคือบางทีกลางมันมี1ใช่ปะกลางมันชอบหายเว้ยแล้วแบบคู่ต่อสู้มันจะวิ่งมาแถวๆเนี้ยบางทีแลมพาร์ดมันวิ่งไม่ทันเพราะว่ามันแบบวิ่งช้าไงมันตัดบอลไม่ทันอะไรเงี้ยคู่ต่อสู้จะสามารถยิงไกลเราได้ค่อนข้างแอบง่ายนิดนึงนะแต่ว่าไม่รู้ดีผมเล่นแผนนี้แล้วเหมือนมัน feel มัน buff กองหลังยังไงไม่รู้อะกองหลังคือเล่นโอเคเลยนะ ตัดบอลโอเคเล่นดีกันหมดเลยก็ลองไปใช้แผนนี้กันดูได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับเจอกันได้ในสตรีมสดของผมทุกวันที่ช่อง YouTube ของผมช่องนี้เลยนะเริ่มต้นที่ประมาณ 1 ทุ่ม 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะมาเจอกันได้มาเล่นกันได้เนาะสำหรับวันนี้ไปแล้ว See you again next time เจอปืนครับ